เรียนพัฒนาการ อำเภอศีขรภูมิ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนารุ่ง ท่านประธานเครือข่ายกทบอำเภอศีขรภูมิ กำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มองค์กรเครือข่ายผู้ร่วมประชุมกิจกรรมทุกท่าน กระผมนายบรรจงสาธร ประธานกองทุนหมู่บ้านอารางหมู่ที่เจ็ดตำบลนารุ่งอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านสมพร พูลเพิ่มพัฒนาการอำเภอศีขรภูมิ ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรม Kick Off การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่สอง สร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน ขยายผลโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชน หนึ่งถนนกินได้อาหารปลอดภัยในวันนี้ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กลายเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลก ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจของประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย ต้องชะลอตัว ประกอบกับความตื่นตระหนกของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการดำเนินชีวิต สามารถเป็นทางออกและนำพาให้พ้นวิกฤตได้
ตัว ทำแล้วไม่ทะเลาะกันทำไปเถอะโดยเฉพาะท่านสุภาพบุรุษนะจำมาให้ดีนะ ท่านอย่าไปหือกับเขาไปเด็ดขาดนะ ถ้าแม่บ้านเขาสั่งอะไรเรารีบทำนะไม่ทำมันเป็นเรื่องพูดไม่ยอมเลิกนะ ท่านทำเสร็จปั๊บเขาก็จะเลิกพูดแค่นั้นแหละ ก็ดีใจครับวันนี้ทราบว่าพี่น้องเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทางทางทางท่านผู้นำแล้วก็ทางท่านนายกทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ นะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับเราจะมีโครงการช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชนหนึ่งถนนกินได้อาหารปลอดภัย
เออโอเคค่ะเออ
ช่วยกันปลูกช่วยกันทำ น้ำมาเปิดมา ดูครับกับป๋านะครับ
กินจุใส่ไปใส่เมล็ดกินจุหรือว่า